หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สอง ชุดสามตัว สี่ห้าหนึ่ง ห้าสี่สอง เลขชุดสองตัว สี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง สี่สองสี่สามสี่หกสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ปกลาภลอยงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่นในตาราง เจ็ด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าศูนย์ หกเจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น ห้า สี่ เลขชุดสองตัว ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด ชุดสามตัว ห้าเก้าสี่ ห้าสองสี่ ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เลขชุดสองตัว เก้าห้า เข้าสองตัวบน